ล่าสุด เราไป เอ่อ มีเครื่องตัดหญ้าน้อยนะคะ มาลองตัดเบิ่งว่าสิได้ย้อนบ่ ปลูกเป็นสิบต้นเลยค่ะเมื่อนี้มันฮ้อนอีหลี เอฟ ซี แบบฮ้อนฮ้อน แต่มันก็จะมึนมึนมือเหมือนแบบเป็นเน็บซาเออเนาะนะคะผู้ไทยก็จะเอิญเออผลไม้จะเอิญเป็นมะหมดเลยมะม่วงมะแตงเออมะเฟืองมะฟะอะไร แบบนี้ค่ะนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน เอ อาร์ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะน้องสีนุ่นก็คือจะไปปลูกต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเพราะว่ามันยามฝนแล้วค่ะจะไปปลูกต้นไม้กันเนาะก็วันนี้ฮ้อนมากนะคะเหือย้อยเหืออย่างนะคะ ก็เลยวันนี้ เอฟ ซี ก็คือจะได้เห็นหน้าสดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแต่งหน้าไปคือออกหมดแล้วตอนนี้คือเราจะไปปลูกต้นไม้เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะเอาคลิปสั้นๆมาฝาก เอฟ ซี แล้วมันจะเป็นเอ่อพวกผลไม้จะมีมะม่วงมะม่วงสามฤดูมีละมุดมีเงาะนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปดูจะไปเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามีมะอย่างแน่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะไป นะคะ ให้น้องเวียเป็นคนอยู่ไป ไปค่ะน้องเวีย ดีดนะ ระวังเออ ไปได้อยู่ตีนะคะน้องเวียคือบอกว่าจะทางนี้คือน้ำตอนนี้เต็มสระแล้วเพราะฝนตก อ่าตอนนี้ก็จะเอา ต้นอะไรนี้นะคะ ลงไปก่อน ต้นอย่างนะแม่
ต้นมะเขียบหรือต้นน้อยหนา
ต้นมะเขียบ น้ำตอนนี้คือเต็มสระ ตรงไหนนะคะ เต็มแค่สระเล็ก
น้องเวียขยายใส่ห้าหลุม
สระนี้แต่อีก
ความหมายนะ
กี่ต้นแม่มะเขียบ
น่าจะสิบเขาแถมต้นหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
มะเขียบ
ต้นมะไปนู่น มีต้นมะเขียบนี่กี่หลุม
อีก หลุมเดียว นะทุกคนก็ แดดมากนะคะแล้วกับบริษัทเสื้อแขนยาวมานะคะก็เขาก็ใส่หมวกเกิดมาปลูกมะเขียบนะคะผู้ไทยเขาจะมีคำว่ามะในผลไม้แทบจะทุกชนิดเลยมะแตงโมมะเขียบมะแตง มะยมนะคะ ประมาณนี้ <laughs> นี่นี่ก็มีน้องเวียมีคุณแม่นะคะมาปลูกน้ำกันสามคนนะคะ วันนี้พอติดธุระก็เลยไม่ได้มานำนักศาสตร์กับนันนันกันติดธุระคือกันนะคะ พี่จอยก็ไม่ว่างเนาะก็เลยมาสามคนนะคะคลิปนี้ เอฟ ซี จื้อซอยกันเด้อนะ เอฟ ซี จุดซอยกันนะคะว่าตรงไหนน้องสีนุ่นปลูกเนาะสรุปว่าน้องสูคิด หรือจังได
เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะคะจาก
ปลูกเป็นสิบต้นเลยค่ะเมื่อนี้มันฮ้อนอีหลี เอฟ ซี แบบฮ้อนฮ้อน คลิปนี้ก็เออเป็นคลิปสั้นๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะกับปลูก อันนี้คือเราปลูกไปหลายแล้วนี่เห็น เอฟ ซี สังเกตเห็นมีต้นกล้วยต้นอย่างเฮามาปลูกกล้วยอยู่โคกหนองนาเฮานี่น่าจะ เป็นห้าสิบต้นแล้วค่ะ เอฟ ซี วันนี้ถ้าติดตามเด้อผลิตภัณฑ์โคกหนองนาน้องสีนุ่นเนาะนอกจากกล้วยสาบแล้วซิมีอย่างนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ท้าอุดหนุนน้ำแน่เด้อนะคะ กล้วยสาบกะสั่งได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ pre-order มาได้นะคะ ล่าสุด เราไป เอ่อ มีเครื่องตัดหญ้าน้อยนะคะ มาลองตัดเบิ่งว่ามันสิได้ย้อนบ่ ได้ย้อนไหมเวีย นิดนึง ได้นิดนึง มันก็ได้ย้อนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่มันก็จะมึนมึนมือเหมือนแบบเป็นเล็บซา
เอามาแกว่งตรงนี้ลูกแม่เดียว
ถ้า อันนั้นโดนไป อันนี้คือต้นเงาะนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ใกล้ๆสระเลย
เอา คือดับ
ค่ะทุกคนก็อ่า เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศไปแล้วเมื่อกี้นะคะปลูกต้นไม้แล้วเราก็เอาเฟืองเนาะมาไว้หน้าดิน เพื่อมันแบบเป็นปุ๋ยในอนาคตประมาณนี้เนาะห่างไปนี่กะคิดว่าวันนี้ฝนอาจจะตกรู้จากท้องฟ้าแล้วหรือแต่เบื้องในพยากรณ์อากาศนะมันว่ามันสิตกประมาณ ตีหนึ่งตีสองแต่ก็บ่รู้ว่าจริงไหมนะคะอาจจะโดนแกล้งก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวน้องเวียจะมารดน้ำต้นไม้อีกรอบนึงก็วันนี้เราก็ปลูกเอ่อ มะเงาะสามต้นแล้วก็มะเขือบ มะเขือบนี่สิบเอ็ดต้นนะคะ แล้วก็ เอ่อมะซิดากะสามต้น แล้วก็มะฮุ่งต้นหนึ่งแล้วก็มีมะม่วงมะม่วงเนาะฤดู หรือว่ามะม่วงสามฤดูเขาเอิญนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันใหญ่ว่ามันจะเป็นแนวเลยเนาะนะคะ ผู้ไทยก็จะเอิญเออผลไม้จะเอิญเป็นหมากหมดเลยมะม่วงมะแตงเอ่อมะเฟืองมะฟางอะไร แบบนี้ค่ะนะถ้าเกิดสิอยากรู้ว่าเอิญว่าอย่างก็คอมเมนต์ถามได้เด้อเดี๋ยวนุ่นเมนบอกว่าเออหมากอันนี้เอิญว่าอย่างสิมักซิดาเฮาก็เอิญมะซิดาบ่แม่นหมากซิดาเด้มะ โมอามานะมาซิดาเนาะคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ค่ะแล้วเกิดใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ รอติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าเขาจะภารกิจอย่างเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคนก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะจะด้วยไหม เอานะคะที่ด้วยว่าจะเข้ากล้องด้วยแต่ก็ไม่เข้านะละเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบายมานี่ เอฟ ซี ดูจีดุยนะคะ นะคะก็น้องเวียรดน้ำต้นไม้ แต่คิดว่าฝนอาจจะตกห่ำกันน่าจะพอดี